ถือ ถือซอง แม่จะถ่ายจำด้วยไง ว่ามันสูงขนาดนี้มันจะยกไปเหรอ
นี่มันสูงขนาดนี้จะยกได้เลย
อ้าว
เนี่ยมันสูงเนี่ย หาอะไรมายืนหน่อยดิ
ไม่นะ
ไม่ต้องไปหรอก ถ่ายไปเลยเดี๋ยวตัดเอาเอง ดูละมึง
เนี่ย ถ่ายขึ้นจ้ะถ่ายขึ้น
โอ้เสียงไม่ได้ใส่ท่ออะแสบดากมากเลย เดี๋ยวจะทดสอบยกดำไง เอาไปยกฝั่งไหนอ่ะ อ้าว เดี๋ยว พอพอดีแหละเดี๋ยวยกดำแล้วก็ทำสีไอ้พวกช่วงล่างมาด้วยครับ ตรงข้างหน้าตรงนั้นด้วย เนี่ยทำสีช่วงนี้ อันนี้แหนบสองชั้นละ เดี๋ยวเอาอะไรมาหนุนครับอันมันอันตรายนะ จะมีเหล็กหนุนไว้หนุน ไม่รู้อยู่ไหนฮะ ก็หนุนแล้วก็ค่อยทำงานครับผม น้ำมัน เต็มหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใส่เต็มแล้วแหละ ก็ ก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะก็จะใส่ประมาณเนี้ยประมาณ
เนี่ย
เกินครึ่งอ่ะเกินในตัวเนี้ยประมาณเนี้ย ก็การเผื่อมันไหลย้อนกลับมันจะไหลวนไปมาไปมาครับน้ำมันอ่ะ
กัด
ก็เดี๋ยวจะทำสีช่วงนี้ครับนี่ช่วงนี้นี่ครับ ขัดออกให้หมดเลย ดำก็ สี่ตันครับสี่ตัน เชื่อมล็อกเอ่อ ฮะ ทำสีนี้แหละสีเหลืองเหลืองชมพูชมพูนี่แหละ เอาไอ้เนี่ยกันในมือเสือไปด้วยครับเผื่อมันขยับเนี่ยเชื่อมเชื่อม
ไอ้ท้องสีส้ม
สีส้มจ้ะ ใต้ท้องสีส้มเลยใต้ท้องก็สีดำเลย
เดี๋ยว ขัดกัน ขัดเตรียมผิวกัน
เออ
ถอดไว้ดี ขัดทำความสะอาดแล้วเตรียมผิวให้เรียบร้อยกัน พ่นรองพื้นพ่นก่อเหล็กให้เรียบร้อย
ถ้าเหลืองมันก็ตัดกับเขียวมันก็สวยนะ
เดี๋ยวเอาน็อตมาใส่ครับตัวนี้ น็อตเบอร์สิบสี่
ตัวตัวที่มัน
ใส่น็อตเข้าไป
โต อืมมันมีสองตัวถ้ามันหายมีปัญหา
เออฉลาดนะเอาแต่แกขัดเองเนี่ย ฉลาดที่ไหนแกขัดคนเดียว
อ่านี่ฮะประมาณนี้ฮะ โอเคครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ